ถ่ายวิดีโออยู่ Hello everyone. Hello everyone. Hello English on the Go by K P B L. Hello everyone, this is English on the Go by K P B L. เอ้ยยังสิเฮ้ยรู้สึกมึนไปหมดแล้ว ตอนนี้กำลังจะข้ามถนนฮะ เฮ้ยรถมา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  โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ข้ามถนนมาเรียบร้อยแล้ว เวลาเราข้ามถนนเราจะบอกว่า cross the road ในภาษาอังกฤษเราพูดว่า cross the road cross the road เนี่ยฮะเฮ้ยกลัวรถเฉี่ยวจังเลยอ่ะเอ่อเอาเป็นว่าเวลาเราจะบอกให้คนเนี่ยระมัดระวังในการข้ามถนนเราจะพูดว่า be careful when you cross the road. Be careful when you cross the road. เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเวลาขับรถขับราก็ระมัดระวังด้วยก็แล้วกัน Do not forget to wear helmet. อย่าลืมสวมใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ Do not forget to fasten the seat belt. อย่าลืมที่จะคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งที่ขับรถยนต์ด้วยนะฮะเอาเป็นว่าไปก่อนแล้วครับเอ่อรู้สึกไม่ค่อยจะปลอดภัย ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่ อาจจะยังโอเคอยู่ไปก่อนแล้วนะฮะติดตามชมคลิปต่อไปก็แล้วกัน This this English on the Go by K P B L. Bye. Take care.
ภาษาอังกฤษหรา
ที่นี่เรียนพูดอังกฤษสุดยอดกับครูพี่บังแอล
น่าเบื่ออ่ะ
ที่นี่เรียนสนุกเข้าใจง่าย ครูตลก เน้นความเป็นธรรมชาติ
แก่แล้วอ่ะ
ที่นี่มีทั้งคอร์สสำหรับนักเรียนมัธยมและบุคคลทั่วไป
อยากเชิญไปสอนที่ทำงาน
ครูพี่บังแอล เป็นวิทยากรให้กับองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน ดูรายละเอียดคอร์สต่างๆ และติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook Instagram YouTube Twitter Google พิมพ์ค้นหา ครูพี่บังแอล ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษไม่เว้นวรรคหรือโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด หก ห้า สอง แปด หนึ่ง K P B L, an English language coach. Thank you very much for watching. Don't forget to click like, subscribe, and share.